คำถามเรียนถามอาจารย์แม่ชีไพเราะ ปกติหนูไม่เคยสนใจธรรมะ จะนึกถึงพระเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อต้องการความช่วยเหลือค่ะ ขอพระช่วยให้พ้นภัยโควิด ขอให้เทวดาคุ้มครอง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค อ่านหนังสือสอบได้ตรงข้อสอบ ขอให้สอบผ่าน แต่สุดท้ายจะตกงานหรือเปล่าหนูก็ยังไม่รู้ สุดท้ายเวลาก่อนเข้าห้องสอบ หนูจะเข้าร้านเซเว่นซื้อแบรนด์ขวดละสี่สิบสองบาท ดื่มเพื่อให้สมองไวทำข้อสอบได้ค่ะ หนูกู้ยืมกยศมาจะใช้หนี้หมดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หนูจึงห่วงว่าอนาคตหนูจะเป็นยังไง จะมีทางออกยังไง ขอถามอาจารย์แม่ชีให้ช่วยชี้แนะด้วยค่ะ
อาจารย์แม่ชีฟังคำถามของหนูแล้ว รู้สึกได้เลยว่า หนูกับแม่ชีเหมือนกันเลย คือเป็นเด็กดี ผู้ใหญ่สอนยังไง ทำค่านิยมยังไง เราก็พยายามทำตามนั้นน่ะ ในสมัยที่แม่ชียังเป็นเด็กๆ สมัยก่อนนั้น ต้องเข้าใจว่ายังไม่มีเทคโนโลยีอะไรทั้งหลายเลย เวลาจะสอบนี่ก็จะต้องไปขอร้อง พระพุทธเจ้าจากพระพุทธรูปนะให้ช่วย ก็ต้องบนแล้วแต่ว่าจะบนอะไร ไม่เคยเลยที่ครั้งไหนเนี่ยที่จะไปสอบแข่งขันแล้วไม่บนแล้วไม่ขอร้องนะ เป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่มีความมั่นใจว่าเราจะไปแข่งขันติดต้องให้พระพุทธเจ้าช่วยทุกเรื่อง แล้วก็ติดเป็นนิสัยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้แม่ชีอายุแปดสิบนะ เวลาขับรถ ก็ยังต้องสวดมนต์แล้วก็อัญเชิญบทพาหุงมา เพราะว่าตามพระไตรปิฎกนี่ เขาเชื่อว่าเวลาที่เราอ่ะพูดเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ประวัติพระพุทธเจ้าเทวดาอยากฟัง เพราะว่าเทวดาก็เคารพพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดเนี่ย เทวดาก็มาอยู่ใกล้ๆ หมายความว่าเราอยากให้เทวดาเนี่ย มาฟังแล้วก็ช่วยปัดเป่า ไม่ให้รถคันไหนที่มันประมาทเนี่ยเข้าเข้ามากระทบกับรถเรานะ เพราะเรามีสติอยู่แล้วเราขับไม่ประมาทเรายอมให้คนอื่นแซงอยู่แล้ว แต่ในบางสถานการณ์ มันก็มีเหตุ คับขันที่ต้องการเทวดาช่วย เพราะฉะนั้นเราก็จะขับรถไปแล้วก็ไม่ลืมท่องพาหุงนะเพราะว่าเราอยากให้เทวดาช่วย คราวนี้เรา ต้องเข้าใจว่าคนที่เป็นบอดี้การ์ดเนี่ย ก็คือคนที่มีบารมีต่ำกว่านะ ใน เรื่องเนี้ย ยุคของอาจารย์เนี่ยจะไม่ใช้เทวดาแบบ เป็นคนที่ เราบนบานขอพรอาจารย์จะไม่เคยบนบานขอพร กับรูปเทวดานั้นยกเว้นจากพระพุทธเจ้านั่นโน่นยุคโน้นนะแต่ยุคนี้ก็เปลี่ยนไป มีการขอพรกับเทวดาปางต่างๆพระพิฆเนศจตุคามอย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นยุคสมัยที่ เปลี่ยนไปนะ อีกอันนึงมันก็เป็นข้อบ่งชี้ว่ายุคนี้ มีการแข่งขันมากขึ้น บอดี้การ์ดของจิตวิญญาณก็ต้องมีมากขึ้นเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าอาจจะมีคนขอมากไปก็เลยต้องขอจากเทวดาก็ได้ อันนี้ก็เป็นอุปมาแบบ ขำๆหน่อยนะ ทีนี้สมัยก่อนเนี่ย มันก็จะมีการโปรยทานเวลาที่ คนจะเข้า จะบวชจากนาคเป็นพระ แม่ชีนี่จะเป็นคนที่กลัว ของโปรยทานมากเลยนะ ตั้งแต่เล็กๆเลย เวลาไปดูเขาโปรยทานเนี่ยเวลา มีสตางค์กลิ้งมาถูกเท้าเนี่ยจะสะดุ้งเลยนะไม่กล้าหยิบอ่ะ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ทำให้ แม่ชีไม่ค่อยชอบ ของอะไรที่แจกฟรีอ่ะนี่ก็ เป็นกรรมเก่า คนนี้คนที่ชอบแย่งทานเนี่ย มันก็จะทำให้คนเนี่ยพวกเนี่ยกลัวเสียเปรียบผู้อื่น ผู้อื่นก็คือคนที่เชื่อคล้ายๆเราอ่ะ การที่เราเป็นหนี้กยศก็เพราะว่าเนี่ยก็เป็นการโปรยทานของรัฐบาลนะเราดูแล้วรัฐบาลโปรยทานก็จะได้ใจคนพวกชอบแย่งทาน คนเราดื่มแบรนด์จนกระทั่ง ใครที่เป็นเจ้าของเครื่องดื่มพวกนี้ก็รวยเป็นเศรษฐีทั้งนั้นเลย จะเป็นเศรษฐีระดับประเทศหรือเศรษฐีระดับ ทวีปเอเชียเนี่ยก็ ขายแบรนด์ทั้งนั้นนะ เพราะอะไรมันก็แสดงว่าคนแถวแถวเนี่ย คือกลัวว่าจะสู้เขาไม่ได้อะถูกหล่อหลอมด้วยความเชื่อว่า ถ้าเราดื่มของพวกเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์ คือพลังแรง ทำให้เราอยู่ในเกมแข่งขัน แต่เมื่อไหร่ถ้าหนูไม่อยากเป็นผู้รับโปรยทานนะทำยังไงถึงจะพ้นจากความเชื่อที่เราเคยชิน เราก็มีวิธีการแนะนำง่ายๆ คือเราคิดกลับขั้วจากความเคยชินที่เราเคยชอบคิดตามๆกัน หมายความว่าไงคิดกลับขั้ว ก็เช่นว่า ยุคนี้มันเป็นยุคบริโภคนิยมคนทุกคนเนี่ยจะต้องเอาใจผู้ซื้อ เขาบอกว่าผู้ซื้อเป็นคิงอย่างเงี้ยเป็นพระราชา เข้าห้างสรรพสินค้าคนที่ คิดเงินเรายังต้องยกมือไหว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เรียกว่าการคิด ตามๆกัน เพราะฉะนั้นเราก็คิดอีกขั้วหนึ่ง เราคิดว่าขณะที่เราซื้ออาหารข้าวน้ำและของจำเป็นเนี่ย เรารู้สึกซาบซึ้งใจว่าเขา คนขายอ่ะก็ต้องพยายามไปหาอาหารทำประกอบปรุงอาหารเพื่อมาขายเรานะ เพราะฉะนั้นเราจริงๆเราต่างหากที่เป็นผู้โชคดีที่จะได้ของนั้นโดยไม่ต้องลงทุนมาก เพราะฉะนั้นเรารู้สึกขอบคุณในความพยายาม ที่เขา ได้ทำมา เราก็ยิ้มรับนะฮะเราเห็นค่ะเขาอะมีความยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการที่เราจะเอาเงินไปแลกนิดหน่อยแค่นิดหน่อยแล้วได้ความพยายามจากเขามาเต็มๆอย่างเงี้ย จากนี้ก็อันนี้เป็นข้อคิดนะ แต่การกระทำจริงๆก็ต้องลองทำด้วย เช่นเราสำรวจว่ามันมีข้าวของสิ่งไหนที่มันเป็นของส่วนเกินเนี่ย เราก็ควรนำของส่วนเกินไปให้ผู้ที่สมควรให้ไม่ใช่ให้แบบกระจัดกระจายแบบโปรยทานอย่างนี้ไม่เอานะ เรา ต้องใช้จิตของเราดูว่า ใครเป็นผู้สมควรให้ เราต้องให้แบบบัณฑิตเนี่ย ให้ ของที่เราอะ ให้ในการที่เหมาะสม แล้วก็ของนั้นน่ะมีประโยชน์กับผู้รับ ของเราที่ส่วนเกินของเรามันอาจจะมีค่าอย่างยิ่งกับของผู้รับนะ ในลักษณะแบบเนี้ยทำให้ ทานบารมีของเราครบเครื่องก็คือหนึ่งวัตถุทานของเราอ่ะจะมีค่าขึ้นทันทีทั้งๆที่มันเป็นของส่วนเกินของเรา ผู้รับนั้นก็เหมือนกับ เขาได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะ เขาก็จะส่งน้ำใจคือดีใจมากเลย ทานของเราก็จะครบเครื่อง เพราะฉะนั้น เราได้ทานบารมีจากของที่เราไม่จำเป็นเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นบารมีนะอานิสงส์มันจะมากจริงๆคราวนี้บารมีพวกนี้มันนานๆทำทีสิ่งที่เรา ทำทุกวันน่ะก็คือการที่เรามีวิถีชีวิตของเรา ในศาสนาพุทธเชื่อว่าเราจะต้องเห็นอานุภาพของศีลห้า เราต้องทำอย่างนั้นจริงๆเช่นศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเราจะฆ่าสัตว์ได้เมื่อไหร่ ก็เมื่อ ปกติเรากินข้าวแล้วเราทิ้งจานไว้หรือดื่มกาแฟแล้วทิ้งไว้ ไม่เกินสิบนาทีอ่ะมันจะมีมดเข้ามา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปล้างจานเนี่ยมันก็ เหมือนกับบางทีอาจจะทำร้ายชีวิตเขาเพราะฉะนั้น เมื่อเรากินข้าวเราต้องล้างจานทันทีดื่มเครื่องดื่มก็ต้องล้างถ้วยทันที ไอ้นี้ก็เป็นตัวอย่างนะแต่ชีวิตเราไม่ใช่แค่กินอย่างเดียวเรายังต้องเข้าห้องน้ำเรายังต้องใส่เสื้อผ้าเราต้องมีกิจ อย่างอย่างมากมาย ขอให้สังเกตนะ ว่า คนที่มีระเบียบจัดข้าวของอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยส่วนมากมักจะได้สุขภาพดีนะ ถ้าเราสอนให้ เด็กของเราเนี่ย รู้จักระเบียบแล้วทำอะไรให้มัน อย่าทิ้งขว้างเอาไว้เนี่ยตัวเนี่ยจะทำให้สุขภาพเขาดีเพราะอะไรเพราะว่าโอกาสที่เขาจะผิดศีลข้อหนึ่งมันจะมีน้อยลง ส่วนศีลข้อสอง ว่าด้วยเรื่องการรู้คุณของสาธารณประโยชน์เนี่ย ที่เขาให้ เราใช้ได้โดยเก็บค่าบริการนิดหน่อยเช่นน้ำไฟแก๊สอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของที่ มนุษย์มาสมมุติกันเองนะแต่จริงๆแล้ว ถ้าตามหลักเหตุปัจจัยแล้วมันยะสร้างมาได้ยากมหาศาลเอาไว้พูดโอกาสหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่า เมื่อเราเปิดน้ำแล้วมีน้ำใช้เนี่ยและน้ำสะอาดเนี่ยแค่นี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของบุญบารมีมหาศาลเลย มนุษย์ถ้า ไม่มีบุญถึงระดับเนี่ยไม่สามารถจะมีน้ำสะอาดใช้นะ ขณะที่เราพูดเนี่ยมนุษย์ในโลกนี้หลายทวีปเลยไม่มีน้ำใช้ นั้นคนไทยเปิดแล้วมีน้ำใช้ทุกคนทุกแห่งเนี่ย ต้อง คิดว่ามันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างทำให้เกิดน้ำใช้ เราก็ควรรู้คุณค่าของสิ่งที่เขาส่งมาให้เราใช้ฟรีๆคิดค่าน้ำนิดหน่อย ไฟก็เหมือนกัน ถ้าเราพูดถึง การที่จะมีไฟฟ้าใช้นะนี่ก็เป็น เหตุปัจจัยที่มัน มหัศจรรย์นะเพราะมันจริงๆแล้วมันเพิ่งมีไฟฟ้าใช้เนี่ย ในชีวิตของแม่ชีนี่เอง ตอนที่แม่ชียังเป็นเด็กนะก็มีแค่หลอดทังสเตน หลอดไฟฟ้าฟลูออเรสเซนต์ยังคิดไม่ได้เลยแล้วก็ยังไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกชนิดที่คนยุคนี้มีนะ แม่ชีถึงได้บอกว่าตัวเองโชคดี ที่ได้อยู่กับวิถีดั้งเดิมทำให้เรารู้คุณค่าของน้ำและไฟ และทำให้เราเกิดมาเนี่ย ไม่เคยจนเลยนะคำว่าจนนี่ก็คือไม่เคยขาดแคลนอะไรเลยที่เราต้องการน่ะอาจจะเป็นเพราะเราต้องการแค่พอดีเหมาะพอเป็นนะ จึงไม่เข้าใจคำว่าขาดแคลนเนี่ยแทบจะไม่เข้าใจเลย อีกอันนึงก็ อย่าเจตนาแย่ง ของที่ผู้อื่นรักนะโดยมีเจตนาแย่งโดยเฉพาะจงใจเลยว่าแย่งจากเพื่อนจากผู้ร่วมงานอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราอะคล้ายๆกับว่ามันจะมีจิตที่ เขาเรียกว่าจิต จิตนรกอยู่เยอะไปนะทำให้มันร้อนใจอ่ะ ศีลข้อสามเนี่ยถ้าใครมี ไม่ดีพอจะเป็นคนหงุดหงิดง่ายร้อนใจง่าย อีกเยอะเลย คราวนี้ศีลข้อที่สี่เนี่ยชัดๆเลย ยุคนี้เราถูกสอนให้มีเหตุผล ต้องให้จำไว้เลยอย่าใช้เหตุผลเพื่อทำให้เรารู้สึกเก่ง แบบเนี้ยส่วนมากมันมักจะมีตัวกูขึ้นไปแสดงแล้วข่มคนอื่นเนี่ยหรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ถ้าเรานิ่งฟังเงียบๆไม่ต้องให้เราเป็นคนที่มีเหตุผลคนสุดท้ายอ่ะ อย่างเนี้ยจะทำให้วาจาของเราศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวาจาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเวลาเราคิดอะไรเราโอกาสที่เราจะได้ตามที่เราคิดเนี่ยมันจะมีสูงมากเลยเพราะศีลข้อที่สี่เนี่ย ศีลข้อที่ห้าก็คือว่า พยายามกินก็รู้ตัวว่ากำลังกินเคี้ยวก็เคี้ยวอยู่ดื่มน้ำก็รู้ว่าดื่มน้ำอยู่เข้าห้องน้ำก็ต้องรู้สึกเลยว่ากำลังขับถ่าย อาบน้ำก็ต้องรู้เวลาทำอะไรก็ต้องรู้คือถ้ารู้คร่าวๆแบบเนี้ยก็เรียกว่ายังไม่ต้องฝึกเลยรู้คร่าวๆตามธรรมชาติแบบเนี้ยเรียกว่ามีศีลห้า คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่จำเป็นเลยว่าถ้าศีลห้าระดับเนี่ยมันแค่พอเลี้ยงตัวเราเอ่อพอถูไถไปให้เป็นคนที่ไม่เป็นภาระก่อสังคมแต่ทำยังไงให้เราอ่ะเป็น คนที่เป็นผู้นำของสังคมอย่างเงี้ยจะต้องมีอีกข้อหนึ่งแถมมา คือเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่เห็นอะไรตรงหน้าของเราเนี่ยว่าเราจะจับอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นสาระกับเราและผู้อื่นวิธีการก็คือให้เราเพิ่มความคิดสร้างสรรค์โดยกำหนดให้เราใช้ทุกวันเนี่ยวันละห้าถึงสิบนาทีเนี่ยทำอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นว่าถ้าเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราเข้าห้องน้ำ เราเห็นผมของเพื่อนเนี่ยอยู่ในอ่างน้ำเนี่ยเรารีบหยิบออกหรือเราเห็นอะไรที่มัน เละเทะอย่างเงี้ยในห้องน้ำเราช่วย ปกติเขาจะมีผ้าคีริ้วช่วยเอาผ้าคีริ้วมา ปัดปัดน้ำอย่างเงี้ยที่ห้องน้ำ ทำแค่เนี้ยอย่างของอาจารย์แม่ชีเวลาที่เป็นอาจารย์เนี่ยคือคนจะอาจารย์เขาจะกินกาแฟกันทิ้งเอาไว้เต็มเนี่ยอาจารย์จะรีบไปแต่เช้าเลยรีบไปล้างถ้วยกาแฟให้เขาเนี่ยใช้เวลาห้าหรือสิบนาทีแบบเนี้ย โดยไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นคนทำ เพราะอาจารย์เชื่อว่าลักษณะแบบนี้จะทำให้เราอ่ะ สามารถที่จะมีความคิดสร้างสรรค์แล้วรู้เลยว่าโอกาสอะไรอ่ะที่เราจะทำอ่ะซึ่งเป็นประโยชน์กับเราและสังคมมันจะเห็นได้โดยการที่เราอ่ะหัดเสียสละตัวเองสักวันละห้าและสิบนาที ถ้าหนูทำแค่ที่แม่ชีพูดเนี่ยสักประมาณหนึ่งเดือนนะแล้วลองดู อันเนี้ยมันก็จะเห็นตัวเองเนี่ย คือผิดไปจากเดิมมากเลย นี่คือขั้นต้นที่สุดที่มนุษย์ควรทำนะนี่ยังไม่ใช่ดาวเด่นอะไรเลยแต่เป็นการขั้นต้นที่สุดคือใช้วิถีชีวิตของเราเนี่ยให้รู้ทัน ค่านิยมที่ยัดเยียดให้เราอ่ะ เป็นกระแสของค่านิยมซึ่งส่วนมากเนี่ยมนุษย์ร้อยละเก้าสิบห้าจะอยู่ในกระแส แต่เราเป็นผู้เข้าใจกระแสโอกาสที่เราอ่ะจะเข้าใจสังคมคือเข้าใจกระแสมันก็จะมีขึ้นทันทีส่วนที่ว่าเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงเนี่ยคำสอนของพุทธธรรมอ่ะจะมีลึกขึ้นแล้วก็บอกวิธีการว่าเราควรจะทำยังไงเพื่อที่เราจะใช้กระแสพวกนี้ให้เป็นประโยชน์